เอ้ยดูให้มันเต็มเรื่องดิ
ต้องคำนวณเนาะหมายถึงว่าจะถ่ายช่วงไหนให้ได้แสงแบบเนี้ยแต่อันนี้อยากรู้ว่าแบบเทวสัมพันธ์คุยยังไง <laughs> เพราะว่าเท่ากับว่าเนี่ยมันคือของจริงอะ เฮ้ย
วิดีโอนี้เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นในมุมมองส่วนตัวเท่านั้น ความเห็นและการตีความต่างๆ อาจไม่ได้ถูกต้อง 100% ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูด้วยความสนุกสนานและเปิดกว้างไปด้วยกันนะครับ
ดูอย่างโปรเย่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 เย
ดูอย่างโปร ได้เลิกและได้เลิกได้เลิกได้ราว
่ ได้เลิกเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องนี้แต่ว่าก่อนอื่นเราขอฝากก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe และที่สำคัญกด Super Thanks ได้นะครับหากอยากสนับสนุนพวกเราเย่้ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
ใช ขอบคุณมากนะคะเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่ารอมานาน
รอมานาน
<laughs> รอมานานเลยตั้งแต่ไพลอตได้เลิกดูแล้วนะคะ
เย
เย
เรื่องอะไรก็คื
้
้
อเขม
เขม
เข็ม
จิรา
จีรา
จีรา
ต้อง
ต้องรอด
ต้อง
รอด
ครับเย่เย
เฮ้
่
จะได้ดูแล้วว่าเขมจิราจะรอดไหมถือว่าจริงๆเราผูกไหม
เฮ้ย spoil ในเรื่องมันเนี่ย
ไม่
เรา spoil ในเรื่องมันเนี่ย
spoil ไม่
เอ้
อ๋อไม่ spoil
spoil
ยเราดูมาก่อนเหรอ
เออเราดูมาก่อนใช่ไหม
ใช่ ไปดูกับเก่งน้ำปิงมา
แล้วคือเราก็ต้องมานั่งดูใหม่กันสองคนเหงาๆโดยที่เขาไปดูกับเก่งน้ำปิงมาแล้ว
<laughs> ก็ไปดูกับน้องมา
ใช่เขาวางแผนว่าจะแบบเขาจะดูล่วงหน้าก่อนพวก
ความยุติธรรม
เออใช่ใช่
เราในทุกตอนด้วย
ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
เอาละ
มา
ไปดูอะไรดีกว่าครับผม
มา คือแบบชอบ <laughs> แค่ซาวอ่ะ
ฟังเพลงแล้วนึกถึงอันเนี้ยร่างทรงอ่ะ
เออมีความ
อ่า
เออแบบอีสานอีสาน
แต่เพลงอันนี้เขาเอาพี่ออฟมาร้องใหม่นะ พี่ออฟสุรพลอะ
อ๋อนึกว่าออฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ในหัวคือพงษ์พัฒน์หรือปองศักดิ์นะ
2568 2568คือปัจจุบันปะ
ใช่
อุ้ยเออตอนแรกก็มองอยู่2568นี่คือย้อนอดีตหรือเปล่านะ
เออพอมันเป็นเลขไทยแล้วมันมีความแบบเอ๊ะอ๋อโอเคปัจจุบันปัจจุบัน
อ๋องั้นก็นี่เราพี่พอสพอดีก็คืออันนี้ก็เลยถือว่าโชคดีไปที่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับ location
อ๋อ
อ่ะ
เพราะมันปัจจุบันอยู่แล้ว
ใช่อ่ะเป็นปัจจุบันเป็น
โอ
เออ
ปัจจุบัน
เคไฟเด็กไหมคะ
โอ
เด็ก้ค่ะดูทรงแล้วน่าจะเด็กนะ
คือจริงๆมันคงมาใส่ในทีหลังด้วยแต่พี่ว่าเด็กเถอะ
กับ
เพราะว่าไฟแต่ละหลอดมันไม่เท่ากันไง
อืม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 
อืม
แต่ว่าอย่างเงี้ยก็คือต้องไปดีลกับบ้านแถวนั้นปะว่าต้องปิดเสาไฟอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เออยังไม่ต้องเปิดหน้าต่างออกมานะครับไม่ต้องออกมา bye bye อะไรอย่างงี้ประมาณอย่างนั้น
อ่าใช่ครับทุกคนอยู่ในบ้านนะครับปณีประนอมนิดนึง
อืม
คำนี้ อืม เป็นนี่คือนี่สับตั้งแต่ตอนนี้เลยอ่ะ
ผีกินน้ำหน่อยไหมดูคอแห้ง
ไม่งั้นมันถ้ามันมาเสียงนี่มันก็น่ารักก็ดิเข็มจิลาอย่างเงี้ยใครจะไปกลัวหรอ
เอ้ย
ผีน่ารักไง
เห็นนะเข็ม
เออ
แคสเปอร์
จิลา
เอ้ยดูให้มันเต็มเรื่องดิ
ไม่ เขาทำผีแบบผีอ่ะ
แต่เมื่อกี้คือถ้าแบบคือถ้าสมมติว่ามันเป็นโรงแบบปังไง
อืม
อุ้ย
อืมอืม
นึกออกปะ
แต่ว่าดูในโรงอ่ะนี่กรีดนะ
ใช่
คืออยู่อย่างเงี้ยตลอดเพราะว่ามันแบบได้ทั้งภาพใหญ่และ sound มันดุ้งอ่ะ
อ๋อ
คือ
อืม
เออ
เขาทำ jump scare แบบของจริงอ่ะ
เออเพราะพอมันโรงมันจอใหญ่เนาะเราก็เห็นชัด
อืม
อืม แล้วผีเดินตามนะ
เออผีเดิน
อันนี้น่าจะใช้ผุเนาะ
คือมันคงเป็นเอฟเฟกต์อะ
อืม
เอฟเฟกต์ มันถึงกับเอฟเฟกต์ระเบิดไหมนะเออ
แต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะมีแบบทีมที่เขาเป็นเฉพาะทางอะไรเงี้ยคอยติดตั้งก็จะ
เออใช่
ดูเรื่องความปลอดภัยด้วยอะไรด้วย
คือส่วนตัวเรายังไม่เคยถึงขั้นนี้อ่ะอืม
ต้องใช้
อืม
แต่มันจะมีทีมที่แบบ เขาทำโดยเฉพาะ
แต่น่าลองนะพวกระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรเงี้ย
<laughs> ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยเหรอ
ดูสนุกเลยนะ
ดูแบบ
ต้มอย่างเงี้ย
ดูสะใจอะแต่ว่าเอาลี่อย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่ามันต้องแบบว่าก็ไอ้นี่มากเลยนะคือมันต้องเป๊ะมากเลยอ่ะคือเรารู้สึกว่ามันแบบบางทีคือเห็นเบื้องหลังแบบบาง
เออจังหวะเนาะ
เราก็เตรียมกระท่อมไว้สักสองสามอันเผื่อรีชูต
เรื่องนะ อ่า
ถามโปรดิวเซอร์เลยค่ะ ถามโปรดิวเซอร์ถามโปรดิวเซอร์ อุ้ยพี่แจ๊บแบบ
อุ้ยเขาไปหาอีเบาะอย่าง
เนอะ
ที่มี
เงี้ย
เนอะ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 
จาก
ที่มี
มันเป็นกิม
ไหนอ่ะ
อะไรนะ
มิกนะ
ลูกประคำ
เออคือจำได้ว่าเห็นล่าสุดอ่ะคือรถเก่าแม่สมัยแบบนี่อายุ
นานมากเนาะ
เด็กๆเหรอ
10กว่าขวบอ่ะ
เออแบบเด็กรุ่นใหม่แบบอาจจะไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเมื่อก่อนแท็กซี่แบบรุ่นสักแบบ10
ไม่ทันแล้ว
ปีที่แล้วอ่ะมันจะมีลูกประคำเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบไม้ปะแล้วก็ทำเป็นแพ
อ่ะ เขา เรียกว่าอะไรวะ
เออมันเป็นไม้มันเป็นไม้
อืม
มันเหมือนกับว่ามันเป็นเบาะนวดปะที่แบบเวลานั่งแล้วมัน
ก็เออคือมัน
หรอ
จะช่วยกดจุดคละ
แต่มันเจ็บมากเลยนะ
ก็นวดไง
เอาก็นวดไง
หรอ
ใครเคยนั่งแบบบอกเราได้ไหมความรู้สึก
เออคอมเมนต์
คืออยากรู้ว่าตอนนั่งแล้วขับรถด้วยนะ
พวกเราเลยไม่ให้พ่อครูช่วย
พี่ว่าดูมันดีเขา ชอบเล่นกับ โคมไฟนะ
อืม
อืม
แล้วเขาวางสวยด้วยนะวางจังหวะอะไรเงี้ย
คือเขา มันจะแบบ พอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบนิดๆหน่อยๆให้
อืม
อันนี้ก็โคมไฟวะสีขาวซ้ายมือ
ห้อง เออใช่ใช่เหมือนตรงนี้มันจะมี อีกอันหนึ่งหน้ากระจกมั้งหรืออะไรทักอย่างอ่ะ
มีไฟมีไฟ
คือมันทำให้ดูห้องมันดูเป็นห้องอ่ะคือมันมีทั้งส่วนสว่างนิดๆแล้วก็แบบ อยู่ในเงามืดแบบเอออะไรอย่างเงี้
ส่วนที่มืดเอยอะไร
อืม
ย
กับอีกอันหนึ่งข้อดีคือมันทำให้ดูไม่แบน
อืมใช่เฮ้ยแต่บ้านหลังนี้มันคือหลังที
อืม
ที่สร้างใหม่
่สร้างใหม่ใช่ไหม
ก็ถือว่าลงทุนมาก
ไม่พอสร้างใหม่พี่ว่ามันก็ทั้งถ่ายสะดวกกับมันตรงกันมันจะทำให้ตรงกันในหนังสือขึ้นไหมนะ
ใช่ก็เหมือนที่เขาว่ากันนะที่อ่านมาก็คือเหมือนแบบแปลนห้องอะไรเงี้ยก็จะเหมือนในนิยายแบบเกือบ 100%เลย
อืม มันก็ตรงทั้ง visual ตรงทั้งแบบจะเข้าไปถ่ายมันก็จะวางให้ได้ว่าแบบตรงนี้มีปลั๊กเอาไว้ซ่อนสายไฟก็ได้เออ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นไปอีกเออแล้วไอ้ตอน block shot มันก็จะมันแทบจะเป็นภาพจริงเลยด้วยซ้ำ
อืม วิแต่นี่รู้สึกว่าคนทำ CG ผีอ่ะก็ต้องจิตแข็งนะ เพราะว่า
อ่ะก็ใช่
CG มันอันนึงอะหนึ่งแค่หนึ่งซีนอะมันใช้เวลาทำแบบหลายวันเหมือนกันยิ่ง detail เยอะเท่ากับเราต้องจ้องหน้าผีต่อให้เป็นผีปลอมก็เถอะ
อืม
อ๋อ
ไปอย่างนั้นน่ะทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ย
หรือเราต้องรีบทำให้เสร็จเพื่อเราจะไม่ต้อง
เอออาจจะอะไรเป็นแบบทำให้เสร็จเถอะ
<laughs> เราจะไม่ต้องดูอันนั้น นานเกินไป
อ่ะปัจจุบันละอุบล
ท่ามาเลย
แต่ว่าถือว่าเขาเก็บครบนะเพราะ
นี่
เพราะว่าอะไร
ว่าการที่ป้าคนนั้นถือกระมังสีเขียวอะ
นี่อาจารย์ผมอาจารย์ผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามียังไงก็ต้องมีการเต้นอย่างนี้จะต้องมีน้ำ
ไหน
นี่ดูนี่
ไหนวะย้อนกลับไปดิ
เนี่ยคือแบบเป็นถือว่าเป็น detail นะ อ่า
เกิน
เนี่ย
อ๋อ
ขันสงกรานต์เนี่ย
น้ำเหรอ
น้ำมีหลอด
ขัน
อ๋อ
เออมันต้องมี
สงกรานต์ นี่อาจารย์ผม
คือเขาสอนที่มอปะ
สอนที่มอ
อ๋อลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์
สอนฮันนี่ด้วยนี่เป็นรุ่นสุดท้าย
เขาสอนวิชาอะไรอ่ะ
สอนฟิล์มเลยสอน
อ๋อ
เออจำไม่ได้สอนอะไรมากมีสอนเขียนบทสอนการแสดงสอน อะไรกว่ากำกับ
อ่า
แล้วก็ทำหนังสั้นโดยที่เขาเป็น head ใหญ่เป็น last boss
อ่
อ่า
ทำด้วยกันทั้งเอกอะไรอย่างเงี้ย
า อันนี้คือสามารถขึ้นแบบลูกศิษย์ป้าบอย่างเงี้ย
ลูกศิษย์นี่
โอ้แสงสวยจัง
เกาหลีปะล่ะ
พระอาทิตย์จริงปะ
พระอาทิตย์จริงเลยครับผม
ก็เลือกช่วงเวลาเอา
นี
ส่องป่า
่
อ
ขนาดนี้
ื
แหม
ม อันนี้ก็
มาร์คขาวไว้อย่างดี
ต้องคำนวณเนาะหมายถึงว่าจะถ่ายช่วงไหนให้ได้แสงแบบเนี้ย
แล้วก็ใช้ พิธีกรรมบางอย่างในการเปิดฟ้าให้ด้วย
อ่ะก็จะมี
ในความเป็นจริง
โอมเอยใดแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรเทว
เทวสัมพันธ์
<laughs> เทวสัมพันธ์
สัมพันธ์เป็นเรื่องที่ต้องมีในกองนะ
เกรด
ผม
ตัวสะท้อน
สองซีนก็ได้ อย่างอันเนี้ยแสงจะไม่ได้เข้ามาก คืออาจจะถ่ายเย็นหรืออะไรไม่แน่ใจ
อืมอืม
แต่ว่า แดดมันจะไม่ได้เข้าตรงๆ
เออมันไม่เป็น
ในขณะที่ซีนน้ำปิงอะ แสงมันจะเกาหลีเกาใจ
อืมย้อนเอยใดนะมีความแบบริมไลท์
เออมีความลำแสงออกมาเป็นเส้น
โอ้ย ของจริงนะอย่างเงี้ย
จริงไอ้เมื่อกี้อยากรู้เหมือนกันนะว่าตรงพื้นมันเป็นอะไรอ่ะคือกล้องมันเคลื่อนได้นิ่งๆไง
หมายถึงว่าเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ว่าน่าจะเป็นบันได
ก็แต่อยากรู้เลยว่าใช้อะไรเพราะว่าแบบเคลื่อนกล้องแบบสวยว่ะ
เออคือมุมมันพอดีมากเลยอ่ะคือมุมมันพอดีมากคือที่อยากรู้
อืม
นี่ว่าราง
ก็ที่ว่าไม่ลางก็โรนินอ่ะ
อืม
หรือไม่ก็เป็นคนคือมันจะไม่ใช่โรนินอ่ะมันจะเป็นแบบแขนที่เชื่อมกับคนแล้วก็ยื่นมาเป็นกล้องเว้ย
เงี้ยเหรอ อ๋อแต่อันนี้อยากรู้ว่าแบบเทวสัมพันธ์คุยยังไง
อ่าแล้ว
<laughs> เพราะว่าเท่ากับว่าเนี่ยมันคือของจริงอะ
คืออันนี้นี่ว่าที่นี่น่าจะไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันคือที่ที่ มีญาติอะ
อ่า
อืม เออใช่ก็เป็นไปได้
อ่า ก็เลยอาจจะต้องขอนิดนึงแหละแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้
แต่ว่า
ดุอะไร
ป่าเราต้องมีสโมกนะฮะ
อ่า
ให้มีความรู้สึกเป็นป่าเหรอ
ให้มีความรู้สึกมัน
ฟุ้งฟุ้ง
หมุนไม่หรอกจริงๆเรา
มีความวังเวงหน่อยๆเห็น
จริงๆคือเราอยากได้
ได้
ให้เรา
ลำแสง
แสง
ลำแสงอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นหลักการวิทย์เนาะหมายถึงว่าเราจะเห็นแสงได้ก็ต้องมีตัวกลาง
อ่าใช่เออ อืม
อืม
เออแล้วก็เลยต้องเติมแบบ
สโมกเบ
ควันอะไร
ควัน
า
เข้าไปเพื่อให้เห็นแสง
เข้าไป สมมติเราถ่ายแล้วลมพัดวูบเดียวคือเรียบร้อยเลยนะ
ๆก็เติม
ควันหาย
หมดแล้วนะ
เติมใหม่โอ้ โหแล้วเห็นอย่างนี้มาทั้งชีวิตอะ
อืม
นี่ก็เห็นนะ นานๆที
อืมประสบการณ์ตรงเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วในไม่นานในห้องนี้ไม่มีเนาะในห้องนี้ไม่มี
อ่าในนี้ไม่มีแต่ว่าเนี่ยบางทีจะเห็นเป็นเงาดำๆบางทีจะเห็นเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยคือคนแต่แค่ว่าเนี่ยไม่เห็นเท้า
ในนี้ไม่มี
แล้วก็ตอนเห็นอะไม่ได้รู้ด้วยว่าใช่หรือไม่ใช่
ก็แบบนึกว่าคนธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอ
เออมารู้อีกทีคือไม่อยู่แล้ว
อ
คือ
อะไรเงี้ย
ืม
คนที่ไม่ได้เรืองแสงไม่ได้โปร่งแสงด้วยถูกป่ะคนแบบคนเลย
ไม่เห็นเป็นคนใช่เห็นเป็นคนเลยแต่แค่ว่าเขาไม่ได้มีเท้าไม่ได้มีข้าง
อืม
อืม
ล่างอะอะไรเงี้ย
ไม่ต้องมาให้เห็นนะคะ
อ๋อ
อื
อืม
ม
โทษนะ
อุ้ยแต่เป็นคนโค้งหน้าเป๊ะมากเลยอะ
แม้แต่รูขุมขนรูหนวดอะไรแทบไม่เห็นเลยอะ
นี่ว่ามันเป็นสไตล์ผิวแบบดูมันดีเว้ย
<laughs> ช็อตนี้เหมือนช็อตโฆษณามากกว่า นี่มันรักษาเฟรมยากเลย
อืมคนมันขยับ
คือ
เออยิ่ง close up เยอะนะมันมี
อะเวลาพูด
ใช่ใช่
สิทธิ์หลุด พอครูขยับเกินอ่ะก็จะหลุดไปเลยอะไรเงี้ย
เออมันจะหลุดเยอะไป
อืม อาจารย์เปลี่ยนไป
จานเปลี่ยนไปอ่ะ
จานเปลี่ยนไปเยอะนะคะ โอเคเปลี่ยนหมดเลย
นะเพื่อนก็เปลี่ยน
เข้าใจเลยนะว่าทำไมถึงใช้คิวเยอะมากในการถ่ายเรื่องเนี้ย คืออย่างซีนเนี้ยคือก็ต้องมีหน้าปกติรอบหนึ่งใช่ปะแล้วคือทุกคนในห้องต้องแต่งเป็นผีอีกอะ
อืม
ซึ่งมันใช้เวลา
อืม
makeup อะนาน
เออหลายคนอยู่นะพูดถึง
ใช่
เออ
อ๋อนี่ไงเล่าให้ฟังอยู่ว่าไม่อยู่
เออ เฮ้ย บอกแล้วว่าไม่ชอบ
มึง มึงช็อตตลอด
โห แอคแรงซะด้วยจนบางทีพี่เริ่มตกใจตามแล้ว
มันตกใจจริงๆไม่ชอบ jump scare อ่ะ
คือไม่ได้ตกใจนี้นะตกใจมัน
เนี่ยเป็นคนจิตใจดีอ่ะ โอ้ยแล้วหุ่นนี้นะได้วาดเหมือนกันตอนเรียนอ่ะอันเนี้ย
<laughs> เป็นไงเขาไว้เรียนอะไรนะแสงและเงาเหรอ
มัน เรียน เออแสงและเงา มันจะเป็นหุ่นหน้าคนที่มีความเป็นเลขาคณิตอะเวลาคัดแสงอะมันจะเห็นง่ายกว่าแบบหุ่นอันเนี้ยมันคือหุ่นคนจริง กับอันนี้เหมือนเขาไปถ่ายที่มหาลัยจริงๆเฮ้ย
เฮ้ยดึงไงอะปอ ขยับมันยังไงดี
ส่วนใหญ่ก็ใช้คนแบบมีเส้นเอ็นเออผูกกับของแล้วก็หนึ่งสองสามดึงอย่างเงี้ยจะมีคนแบบให้จังหวะคือพวกนี้มันก็จะเป็นเอ็นใสเส้นเล็ก
ใช้เอ็น
เวลาถ่ายไกลๆอะไรเงี้ยมันก็จะมองไม่เห็น
อืม ใช้เส้นบะหมี่ได้ไหม
น่าจะใหญ่มันจะอร่อย
อ๋อ
กับขาดแล้วก็ขาดด้วยเพราะมันแห้งแล้วเนาะอาจจะต้องใช้แบบเส้นที่เหนียวนุ่มหน่อย
น่าจะขาด
ใช้งานอาร์ตเยอะนะอันนั้นก็ดอกทานตะวัน
ใครอยากแต่งห้องก็
สามารถที่จริงแคปซีนอะไรอย่างเงี้ยเราไปแต่ง
จริงๆ เออจริงๆอ่ะลอก
หืม
ตามได้เลยนะ
โคมไฟกี่อัน
เออลอกได้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยมีข้างหลังอีกสีเขียวเฮ้ย
อืม
อันนี้
เป็นกูกูโกรธผีนะอันเนี้ย
ทำยังไงให้ดับพร้อมกันทั้งบ้าน
สับกระเดา
ก็ <laughs> ไฟใหญ่ดับด้วยนะอันนั้นอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือมันก็ต้องต่อปลั๊กสามตากับขั้วหนึ่งตัวใช่ปะที่ว่ามันไม่ใช่ไฟทางบ้านอะ
ก็คือต้องรางมาเป็นอันเดียวกันปะ
ใช่พี่พี่คิดว่าเป็นอย่างนั้น
เออแล้วก็ดึงอันเดียว
คือเหมือนกับว่าไฟทั้งหมดที่เห็นในซีนอะทุกอันอะต้องต่อมาเพื่อใช้ตัวควบคุมเดียวแล้วก็ปิด
อันเดียว
อืม
อืม
จากอันนั้นอันเดียวให้เป็นทั้งบ้านฟึบไป
อืม คือคิดว่าทุกอันที่ติดอ่ะมันคืออันที่เป็นแบบสวิตช์เปิดปิดอ่ะ
อืม
อืม
ที่ไม่ได้ใช้หลอดทีมไฟ
อืม
อืม
อืมเพราะถ้าหลอดทีมไฟมันจะ อย่างนี้นิดนึง
มันจะไม่ได้ดับพึบถูกป่ะ
เออมันไม่ดับพึบอ่ะ
มันจะเป็นแบบวูบ
เออมันจะมีนิดนึงนิด
อย่างงี้
อืม
นึงมีความ smooth นิดนึง
ใดๆคือทำงานอย่าลืมซื้อเครื่องสำรองไฟนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะอันนี้กรีดอยู่นะ
อ๋ออันนี้ อันเนี้ยถ้าแบบคิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเบื้องหลังในหลายๆเรื่องเนาะแบบเวลาคนมันนอนแล้วกล้องมันเลื่อนลงมา
อ่า
คือ
คือมันจะมีความแบบน่ากลัว ใน setting ตอนถ่ายอ่ะเหมือนอะไรแบบใหญ่ๆมากๆแบบค่อยๆเคลื่อนลงมาอะไรเงี้ย
<laughs>
ใหญ่นะ กับอีกอย่างหนึ่งคือวันนั้นฝนจะตกจริงๆอะ
ไม่น่าเสี่ยงขนาดนั้น
นี่คือต้องห้อยไฟสูงด้วยนะฟ้าผ่าฟ้าผ่า
อ๋อ
อืม
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
เออเออเออ
สำหรับนี่นี่
อืม
อยากดูตอนสองแล้วอ่ะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง อย่างซีรีส์ทำออกมาก็คือน่าติดตาม ว่าน่าเอาใจช่วยอ่ะ
เออ
อืม
เออ
คือรู้สึกว่าน้ำปิงเล่นเป็นเข็มจีราได้แบบ เจ้าหมูอ่ะมีความน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยดูมันดิเขาเก่งเรื่องแบบหยอดไฟอ่ะเออแล้ว
อ่า ผิว ผิวสวยม
ใช่ใช่งานผิว
ผิว
ากทำผิวสวย
ก็งานผิวรู้สึกว่ามันเด่นของ
อืม
ดูมันดีเขาเลยนะกับพี่ว่ามันเขาผสมแบบงาน
อืม
production ที่มันเป็น ปัจจุบันกับความแบบตามชนบทได้แบบ
อืม
อืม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 
พอดีพอดีนะมันคือ เพราะว่าอย่างชุดพ่อครูก็คือมันไม่ได้ชุดพ่อครูแบบในจินตนาการเราที่ต้องแบบ
อ่า
ชุดขาวนึกออกปะ
คือไม่ได้พาดผ้าขาวม้าแต่งเป็นพราหมณ์อะไรเงี้ย
เออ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 แต่เป็นแบบยุคปัจจุบันนะแต่ก็คือ
แต่คือนี่รู้สึกว่าไม่แต่ไม่ได้โดดนะเขายังให้ความรู้สึกเป็นพ่อครูมีความขลังอะไรเงี้ยแต่
เออใช่มันจะมีความไม่โดดไง
อืม
ทุกอย่างแบบลุคโดยรวมคือดูดี
เออแต่แค่ว่ามันเป็นเหมือนเสื้อผ้าแบบยุคปัจจุบันพ่อครู
เออเออ
อืม
in trend นิดนึง
แล้วก็แบบอย่างชุดแบบตัวประกอบชาวบ้านมันมีความเป็นชาวบ้านจริงๆอ่ะ
สำหรับนี่ที่เป็นคนต่างจังหวัดนี่ว่า
อืม
setting ตัวละครตัวประกอบคือ ก็ตามต่างจังหวัดเลยอะ
เออมันดูจริง
เออ
งั้นมีใครมีอันไหนที่รู้สึกว่าเราอาจจะข้ามไปหรือว่าใครแบบเห็นเบื้องหลังเห็นอะไรอย่างเงี้ยมาบอกเราได้นะเพราะว่าบางอันเราก็ยังอยากรู้เหมือนกัน
อืม มี คอมเมนต์ได้นะคะ ใช่
คอมเมนต์กันได้คอมเมนต์กันได้นะครับ EP นี้เราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ